ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
<chuckles> โอ้ ทำไมช็อตฟีลตลอดเลย เออ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
เออ ให้ผมมีสัก สิบ วิไม่ได้เหรอ ให้เขาแบบปั้งกันเท่านั้นก็ได้นะ เออ โอ้
ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเธอน่ะโอ
เอ้อ
เลยก็ตัดภาพไป
เออ
อุ้ยแต่พี่อ่ะพี่แตกอ่ะพี่ตุยเหรอมันเหลือแค่เหรียญอะไรนั่นน่ะเอานั้นไปชุบ
เออ ใช่ ๆทักษะ ทักษะที่ แปด นะ หรือเท่าไร เออ แปด แหละมั้งแล้วก็แบบสละร่างไปอะ
เขาไม่อยาก เขายังไม่เข้าใจคนที่โผล่ไปที่นั่นเลยว่าทำอะไรอ่ะไปทำอะไรอ่ะ
เหมือนเขาจะมาทำสนามล่าปีศาจอะไรสักอย่างนี่แหละ คือแล้วมันอยู่ตรงนั้นพอดีอาจจะมายึดที่ตรงนั้น
ไม่เข้าใจ อ่ะ
เพื่อไม่ให้คนภายในเทียนโต่วเก็บวงแหวนได้เปล่า ไม่ให้ฝึกได้ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเปล่า?
โอ้ไม่คิดว่าพี่จะตุยเร็วขนาดนี้อ่ะ
แต่มันยังมีอะไรที่หลงเหลือไว้อยู่ อาจจะทำอะไรได้อยู่เปล่า เผื่อถังซานปลุกพี่ขึ้นมา
ตืดตืดเลย
อืม <chuckles> โอ้โฮ แต่สู้มันมากเลย แล้วคนนั้นก็โหดมากเลย คนกระบองอะสู้ถังซานได้แบบ
ใช่เขาโผล่มากันแบบด้วยแก๊งเจ็ดประหลาดที่แบบเวอร์ชั่นใหม่
เออเวอร์ชันแบบ
ทุกคนแบบโอ้ทำไมเด็กๆถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้
อัปเดตสุดๆ เออ เสี่ยเปิงแบบ โอ้อาจารย์
อาจารย์
เออ รออาจารย์สู้เสร็จก่อน นี่ เรากำลังได้เปรียบ เออ
ใช่แล้วเมื่อกี้เหมือนถังซานอะรอบอกว่ารอให้เขาอะ
ใช้ท่าที่เก่งที่สุด
ใช่
อืมท่าที่เก้า
แล้วเขาก็ใช้ตรีศูลเราจะได้เห็นแล้วเมื่อกี้ควบวูบแล้วก็เป็นมังกรน้ำด้วย
เออ เออ กะได้ลองว่ะ
เออมาลองของที่นี่นี่เอง
โหดจัดเออ
แล้วเขาบอกว่าเขามาทำอะไรนะภารกิจอะไรผู้คุมที่เจ็ดอะไรอ่ะของคนนั้นคืออะไรวะ
เออ อาจจะเป็นเหมือน
ภารกิจอ่ะ
เหมือนกับคน ถ้า ถ้าอยู่ใน ในเกาะ อะไรนะ สมุทรน่ะ
อืมเสาที่เจ็ด
อาจจะเป็นตู้ผู้คุมเสางั้นเปล่า
อืม
เออ อาจจะเป็นผู้คุมตรงนั้นเปล่า มาสู้
แล้วเมื่อกี้ ใช่เขาบอกว่าให้ไปทำภารกิจที่เจ็ดเอ้ยภารกิจนะว่าเออให้ไปทำภารกิจที่เนี่ย
อืมให้ให้ลุล่วง อืม
เออ
ใช่ มอบจากผู้ทำพิธีเลยนะ
ใช่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ อาจจะมาให้
ทำไมต้องส่งคนนี้มา
ให้ฆ่า ทั้งหมดมั้ง
หรอแล้วภารกิจก็จะสำเร็จอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจของน้องคนผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ ๆมอบมอบตรงๆใช่ๆ
อ๋อหมายถึงภารกิจหมายความว่าเออจะให้ไปทำอันนี้เฉย
แล้วคนนี้เหมือนกับเพิ่งโผล่มานะ คนที่ เจ็ด อีก หก คน
อืม
ฉันว่ายังมีอีก ที่อยู่ภายใต้ของปู่ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม แล้วของเราได้ไหมเราใช้ได้ไหม
อาจจะไม่รู้อะ
หมายถึงว่า
เอามา
เสาอะ <laughs> เขามายุ่งกับทางโลกไหม
<chuckles> ไม่รู้อะแน่ใจ
เราเอามาเป็นแบ็คเราได้ไหมไม่มาเจอกันหน่อยแล้วหนึ่งเสาที่หนึ่งก็เจอคนที่หนึ่ง
อืม เออ แต่ตรงจักรวรรดิวิญญาณยุทธ์เขาอยู่นี่อยู่แล้วไง เขาอยู่บนพื้นดินนี้อยู่ไง แต่อันนั้นมันไปนู่นน่ะ
อืม
สมุทรนู่นน่ะ มันอาจจะห่างไกล อันนี้เลยมันมาง่ายไง เข้าใจเปล่า
แล้วก็ล่อมันไปเลยดักตีในถิ่นเลย <laughs> เออแล้วเอาพูดทำอันนี้มาช่วยลงสนามมาโอ้โหโคตรแบบเอาเปรียบอะ
<chuckles> เขาไม่กล้าไปไง เออ เขา เออโกงอะเออ แล้วยังเก่งอะ
เอาหมดอะ
ระบบราชทินนามพรหมยุทธ์ เก้าสิบหก
อืม
โอ้โฮ
ใช่
โหดมากเลย ตอนแรกนึกว่า นึกว่าแต่มาแค่เด็กน้อย
อืมคนนั้นเราก็กลัวแล้วนะตอนแรกอะคนที่เป็นพวกดาบพวกอะไรที่เป็นอันเนี้ยพวงพวง
ใช่ เออ นั่นก็ฟัน ฟันรัว ๆ แล้วอะ
ใช่อะ
อืม แต่เขาก็ เจ็ดสิบแปดสิบ เองมั้งพวกนั้นน่ะ
อ่า
อืม
แล้วเมื่อกี้ก็เอาหอกอย่างใหญ่เลยเนาะท่าที่เก้าของเขาอะ
อืม กระบองไม่ใช่หอก
เออกระบองกระบองใหญ่มาก
ใช่ แล้วเหมือนกับอะไรปลดชีพอะไรสักอย่างจำท่าไม่ได้
อืม อืม
ท่ายังโหด แล้วมีรูปปั้นอะไรเต็มอยู่ เหมือนเป็นพิธีอะไรไม่รู้ ลงมา
ใช่
โอ้โฮ
กะจะเก็บกวาดเลยอะ
เออ กะจะทีเดียวแบบตุยหมดอะ
ใช่
อืม
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อเนาะค่ะ
ครับ